楚汉相争，全俄是楚汉争。秦朝的残暴统治激起人们的反抗，一时之间出现了许多造反者。秦顺序被推翻了，但是在那些反秦的人当中，究竟谁能成为新的统治者呢？สงครามฉู่ฮั่น การปกครองด้วยนโยบายอันโหดเหี้ยมของจิ๋นซีฮ่องเต้ ทำให้ราษฎรลุกฮือขึ้นต่อต้านจนเกิดเป็นกบฏกลุ่มต่างๆ มากมาย เป็นผลให้ราชวงศ์ฉินล่มสลายไปในระยะเวลาอันสั้น ทว่าในบรรดากบฏกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ ใครเล่าที่จะสามารถขึ้นครองตำแหน่งประมุขสูงสุดคนใหม่ของจีนได้当时最有实力的两支军队分别由刘邦和项羽率领。为了争做皇帝，两者之间展开了近4年的战争。ขณะนั้นมีกองกำลังสองฝ่ายที่เข้มแข็งที่สุด นำโดยหลิวปางและเซี่ยงหยู ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอยู่เกือบ4 ปีเพื่อแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิ
项羽自称西楚霸王，而刘邦曾被项羽封为汉王，所以他们之间的这场战争就被称为楚汉相争。เซียงหยู่ขนานนามตนเองว่า ซีฉู่ป้าหวัง ซึ่งหมายถึงเดชาธิราชแห่งฉู่ตะวันตก ส่วนหลิวปางเคยได้รับการแต่งตั้งจากเซียงหยู่ให้เป็นฮั่นหวัง ซึ่งหมายถึงเจ้าผู้ครองฮั่น ด้วยเหตุนี้สงครามระหว่างทั้งสองฝ่ายจึงเรียกว่าสงครามฉู่ฮั่น起初，刘邦一方的势力不如项羽，但是刘邦很有计谋，他抢先攻占了秦的都城咸阳，在现在的陕西省，将秦朝灭亡，并得到了人民的支持。ในช่วงแรกกองทัพของหลิวปางสู้กองทัพของเซียงหยู่ไม่ได้ แต่หลิวปางใช้อุบายแยบยลเข้ายึดนครหลวงเซียนหยาง ปัจจุบันตั้งอยู่ในมณฑลส่านซี และโค่นล้มราชวงศ์ฉินได้ก่อน ทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากราษฎร
项羽这时也率领强大的军队赶到了附近，派人让刘邦去见他。刘邦不得已，只得冒险来到项羽的军营，亲自向项羽赔礼道歉。ในขณะเดียวกัน เซี่ยงหยู่ก็นำกองทัพอันเข้มแข็งรุกไล่ตามมาถึงบริเวณใกล้เคียง และส่งคนไปเชิญหลิวปางให้มาพบตน หลิวปางไม่มีทางเลือกจึงจำต้องเสี่ยงเดินทางไปยังค่ายทหารของเซี่ยงหยู่และขอขมาเซี่ยงหยู่ด้วยตนเอง 项羽为了表示宽容大度，没有杀掉刘邦，而且封他为汉王。这个时候，项羽成为中国的实际统治者，向全国各地发号施令。项羽ต้องการแสดงตนว่าใจกว้าง จึงไว้ชีวิตหลิวปังและแต่งตั้งให้เขาเป็นฮั่นหวาง ในขณะนั้น เซี่ยงหยู่กลายเป็นประมุขสูงสุดตัวจริงของจีน มีอำนาจออกคำสั่งที่มีผลบังคับใช้ในทุกพื้นที่ 刘邦表面上接受了项羽的命令，实际上却并不甘心，就这样放弃皇帝的位子。เปลือกนอกหลิวปังแสดงตนว่ายอมรับบัญชาของเซี่ยงหยู่ แต่แท้จริงแล้วเขาหาได้เต็มใจที่จะละทิ้งการแย่งชิงความเป็นใหญ่เช่นนี้
不久，趁着项羽去进攻另外一个不听从他命令的人，刘邦公开向项羽以战，从而拉开了楚汉战争的序幕。ต่อมาไม่นาน หลิวปังก็ได้อาศัยโอกาสที่เซี่ยงหยู่นำทัพไปปราบกองกำลังที่แข็งข้ออีกทัพหนึ่ง ประกาศสงครามกับเซี่ยงหยู่อย่างเปิดเผย และแล้วสงครามระหว่างฉู่และฮั่นก็ได้เปิดฉากขึ้น 战争初期，刘邦的处境很糟糕，几乎一直打败仗，在项羽的军队追赶下，到处逃跑。ในช่วงแรกของสงคราม หลิวปังตกอยู่ในที่นั่งลำบากและเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำในการศึกแทบทุกครั้ง เขาถูกกองทัพของเซี่ยงหยู่ไล่ล่าจนต้องหนีหัวซุกหัวซุน
有好几次，他甚至顾不上带走自己的家人，他的父亲、妻子都曾经落入敌军手中。หลายครั้งที่เขาไม่สามารถพาคนในครอบครัวหนีไปด้วยได้ กระทั่งบิดาและภรรยายังต้องตกเป็นเชลยของฝ่ายศัตรู
但他并不放弃，重用具有杰出军事才能的将领韩信、彭越等人，让他们分别到别的地方发展势力，以牵制项羽的兵力。กระนั้นหลิวปังก็ยังไม่ลดละความพยายาม เขาให้ความสำคัญกับแม่ทัพผู้มีความสามารถโดดเด่นด้านการทหาร ไม่ว่าจะเป็นฮันซิน เผิงเยว่ และคนอื่นๆ หลิวปังให้พวกเขาแยกย้ายกันไปขยายอิทธิพลในถิ่นต่างๆ เพื่อตรึงกำลังทหารของเซียงอีเอาไว้ 这样一来，项羽就没有办法集中兵力消灭刘邦，刘邦的势力又逐渐发展起来，他与韩信等人相互呼应，反而形成了对项羽的包围。
เมื่อเป็นเช่นนี้ เซียงอี๋ก็ไม่สามารถรวบรวมกำลังพลมาโจมตีหลิวปังได้ อิทธิพลของหลิวปังค่อยๆ ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ เมื่อเขากับหันซิ่นและแม่ทัพคนอื่นๆ ผนึกกำลังเข้าด้วยกัน ก็จะสามารถโอบล้อมกองกำลังของเซียงอี๋ไว้ได้
项羽只得与刘邦订立盟约，决定以鸿沟（沟通黄河和淮河的人工运河）为界，分别统治中国的东部和西部。ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เซียงหยูจึงจำต้องเข้าเจรจากับหลิวปัง เพื่อกำหนดข้อตกลงร่วมกัน ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะใช้คลองหงโก คลองขุดที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำฮวงโหกับแม่น้ำหวายเหอ เป็นเส้นเขตแดน และแบ่งกันปกครองดินแดนทางตะวันออกและตะวันตกของแผ่นดินจีน
项羽以为事情结束了，便按照约定退兵，而刘邦则在谋臣的建议下，下令全力追击蜀军。เซียงหยู่เข้าใจว่าเรื่องราวยุติลงเช่นนี้จึงถอนทัพออกตามข้อตกลง แต่หลิวปังกลับสั่งให้กองกำลังทั้งหมดรุกไล่กองทัพฉู่ตามคำแนะนำของเสนาธิการ
这次轮到项羽被一路追赶，最后双方在垓下（在现在的安徽省灵璧县）展开决战，蜀军大败，只好退到壁垒后面坚守。ครั้งนี้จึงถึงคราวที่เซี่ยงอีตกเป็นฝ่ายถูกรุกไล่บ้าง สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ปะทะกันที่กายเซี่ย ปัจจุบันอยู่ในอำเภอหลิงปี้ มณฑลอันฮุย ผลปรากฏว่ากองทัพฉู่พ่ายแพ้ยับเยินจนต้องถอยร่นไปตั้งหลักอยู่หลังป้อมปราการ
在汉军重重包围下，蜀军的粮食等供应被切断。韩信又让人在夜里唱起蜀军家乡的歌曲，很多蜀军听了都产生厌战情绪，纷纷逃亡。ฝ่ายกองทัพฮั่นตามไปโอบล้อมไว้ได้ ทำให้การลำเลียงเสบียงอาหารและยุทโธปกรณ์ต่างๆ ของกองทัพฉู่ถูกตัดขาด นอกจากนี้ ฮันซิ่นยังได้สั่งให้ทหารร้องเพลงพื้นบ้านของแคว้นฉู่ในตอนกลางคืน เมื่อทหารฉู่ได้ยินเพลงพื้นบ้านของตน ก็เกิดความเบื่อหน่ายสงคราม จึงหนีออกจากกองทัพไปเป็นจำนวนมาก
项羽突围至乌江，在现在的安徽省和县，全军覆没。他不愿被俘受辱，于是自杀而死。เซี่ยงหวีนำกองกำลังทหารที่เหลือตีฝ่าวงล้อมออกมาจนถึงแม่น้ำอูเจียง ปัจจุบันอยู่ในอำเภอเหอ มณฑลอันฮุย ในที่สุดกองกำลังฉู่ก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบ ส่วนเซี่ยงหยูก็ฆ่าตัวตายเพราะไม่ต้องการถูกจับเป็นเชลย
楚汉之争以刘邦的胜利而结束。刘邦建立起了西汉王朝。สงครามฉู่ฮั่นสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของหลิวปัง ต่อมาหลิวปังจึงได้สถาปนาราชวงศ์ฮั่นตะวันตกขึ้น